คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการ NBT นะรวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับที่เราคุยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปเนี่ยนะฮะเมื่อสักครู่นี้สอบถามกสทช.แล้วนะครับเกี่ยวกับ การปรับตัวนะฮะของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับโอ้โหเขามีกลเม็ดกลยุทธ์ที่แบบเราตามไม่ทันนะฮะแต่คราวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเองนะฮะ ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงไปเนี่ยท่านจะไปเอาผิดจะไปแจ้งความได้อย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับถึงการบังคับใช้กฎหมายเพื่อการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับรวมถึงคนที่ตกเป็นเหยื่อจะต้องทำอย่างไรทางกฎหมายเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปพูดคุยนะครับกับทางด้านของพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมินะครับผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมินะครับก็อยู่ในระบบซูมกับเรากันแล้วครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ของรายการครับท่านเราได้พูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการกสทช.ไปนะฮะ
ครับผม
เขาก็ได้บอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเขามีกลยุทธ์ที่ปรับตัวเองอย่างตลอดเวลาทำได้แบบแนบเนียนมากทำให้มีผู้เสียหายณปัจจุบันเนี่ยเยอะแยะมากเลยครับปัจจุบันนี้อย่างในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเองครับ
ครับ
มีผู้เสียหายจากแก๊งเหล่านี้ มากขนาดไหนครับท่าน
ครับก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งก็จริงๆก็ไม่ได้เฉพาะพิษณุโลกฮะ
ครับครับ
ในภาพรวมของภาคเหนือหรือว่าของประเทศก็ค่อนข้างเยอะครับตามที่กสทชแจ้งให้ทราบครับค่อนข้างเยอะมากครับ
ครับผม แล้วรูปแบบที่ประชาชนมาแจ้งความนะครับที่เขาถูกหลอกส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นรูปแบบไหนอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับตอนนี้ที่เราเจอในเมืองพิษณุโลกนะฮะก็เป็นเรื่องของ การใช้หมายเรียกของตำรวจปลอมขึ้นมาครับ
อืม
แล้วก็รวมถึง ล่าสุดก็มีเคสของปลอมเป็นเจ้าที่เรือนจำครับมาแจ้งกับญาติผู้ต้องหาผู้ต้องขังครับว่าติดโควิดครับก็มีหลายรูปแบบในการที่จะหลอกเหยื่อครับ
อืม ส่วนใหญ่แล้วคือเขาก็จะ
ในส่วนของ
ครับ
ที่เยอะสุดก็เป็นเรื่องของการใช้อ้าง เจ้าที่รัฐครับตั้งแต่เรื่องของไปรษณีย์ มีพัสดุนะครับเรื่องของหมายเรียกตำรวจ เรื่องของหมายเรียกของปปงครับก็มาอ้างกับเหยื่อข่มขู่ต่างๆนานาครับ
ครับผม การหลอกของ
รวมถึงมีการ ครับ
ครับผมการหลอกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับท่านการข่มขู่เหยื่อต่างๆเนี่ย
ครับ
จุดหมายของเขาคือต้องการอะไรต้องการเป็นเงินใช่ไหมส่วนมากหรือว่าต้องการข้อมูลส่วนตัวฮะ
ครับ ครับ ช่วงแรกครับเหยื่อก็จะทดสอบลองโทรศัพท์มาติดต่อกับเหยื่อก่อนนะฮะ ยังเพื่ออันแรกจะเป็นการโน้มน้าวนะฮะเหตุผล ต่างๆนานาว่าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การทำความผิดยาเสพติดการฟอกเงิน สิ่งของผิดกฎหมายเพื่อให้เหยื่อน่ะตกใจกลัวก่อนครับ
อืม
หลังจากที่เหยื่อตกใจกลัวเนี่ยก็จะเริ่มมีการให้ add ไลน์ขึ้นมานะครับ
ครับ
add ไลน์ปลอมขึ้นมา ในไลน์ปลอมเนี่ยบางเคสก็จะมีการเหมือนไลฟ์สดเลยครับจะมีคนแต่งเครื่องแบบตำรวจปลอมมีคนแต่งเจ้าที่ปลอมนั่งไลฟ์สดแล้วก็มีการโอนสายจาก
อืม
ไปหาเจ้าที่ปปงปลอมตำรวจปลอมบ้างที่จะ ตอนนี้เริ่มมีการกดดันมีการโน้มน้าวให้มีเหยื่อเสียตังค์เพื่อจะให้จบคดีครับ
โอ้คือณปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าถ้าเกิดเอาแค่โทรมาเนี่ยบางทีเหยื่อเริ่มจับได้แล้วคราวนี้
ครับ ไม่เชื่อครับใช่ครับ
ก็เป็นการไลฟ์สดแสดงบทบาทสมมุติเลยนะครับแต่งตัวเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ครับ ครับครับ
แล้วก็ให้เขาได้เห็นว่าอ่ะเนี่ยเราไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะเราเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆใช่ไหมครับใช้วิธีการนี้เลยใช่ไหมณปัจจุบันนี้
ครับ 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 ครับใช่ครับ ครับก็เริ่มมีวิธีการนี้มาหลายเคสแล้วครับก็คือว่าเริ่มมีการไลฟ์สดมีการวิดีโอคอลผ่านไลน์ผ่าน
โหแสดง อืม
Messenger ต่างๆเพื่อจะให้เหยื่อหลงเชื่อครับว่านี่คือเจ้าที่จริงครับ
ครับ ก็เริ่มมีวิวัฒนาการแล้วก็ทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็โดนเสียเงินกันไปคือเขาก็จะทำให้ตกคือประเด็นเนี่ยทางด้านของหลักจิตวิทยาคือเขาจะพยายามทำให้เหยื่อ
ครับ
กดดันและตกใจก่อนอย่างนั้นถูกไหมครับ
ครับก็คือโน้มน้าวเชื่อก่อนเพื่อให้หลงเชื่อแล้วกดตกใจก่อนว่าเอ้ยมีคดีเกิดขึ้นนะพอตกใจกลัวก็จะเริ่มทำตามที่เขาบอกละเพื่อจะ
อืม
ให้พ้นไปครับบางทีก็คิดง่ายๆว่าไหนๆก็ ยอมไปง่ายๆครับทำให้เหยื่อหลงเชื่อได้ง่ายขึ้นครับครับ
ครับ ครับท่านครับแล้วอย่างเงี้ยครับที่แก๊งเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศฮะ
แก๊งนี้พวกนี้นะครับก็จากที่ทางเป็นข่าวหลายเคสนะฮะก็ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการจับกุมนะฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ส่วนใหญ่จะตั้งฐานอยู่ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ ชายแดนกัมพูชาชายแดนเมียนมาครับก็จะมีการตั้งฐานตรงนี้ครับมีการ ว่าจ้างคนไทยครับส่วนหนึ่งก็ไปร่วมกระบวนการในการหลอกเหยื่อครับ
ครับผม ก็คือฐานของเขาเนี่ยเคยอยู่ต่างประเทศอาจจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านแต่เจ้าหน้าที่ที่มาหลอกลวงก็คือเป็นคนไทย
ครับ
เราถึงไม่ผิดเลยว่าทำไมเอ๊ะเราสื่อสารกันภาษาไทยตามปกตินี่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ท่านครับแล้วอย่างนี้มาคุยในเรื่องของกฎหมายกันบ้างณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีกฎหมายอะไรที่เอามาบังคับใช้ในเรื่องของการกระทำความผิดทางไซเบอร์ทางออนไลน์ทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรอย่างนี้อยากให้ท่านได้เล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังหน่อยครับท่าน
ครับ ครับ ส่วนความผิดเบื้องต้นที่เราดำเนินคดีก็เป็นเรื่องของการฉ้อโกงครับ
ครับ
กรณีที่มีการฉ้อโกง เป็นกิจธุระนะฮะบ่อยครั้งเป็นจะเป็นกิจธุระเนี่ยมันก็เป็นเข้ามูลฐานความผิดของการฟอกเงินครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการเรื่องการฟอกเงินครับหรือว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติได้ครับตรงนี้ครับ
ครับ คราวนี้นะครับท่านครับถ้าเกิดพูดกันถึงในเรื่องของผู้เสียหาย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้เสียหาย เขาจะรู้ตัวเองว่าเขาถูกโกงถูกหลอกแล้ว เมื่อไรอย่างไรครับที่เขาจะรู้ตัวแล้วอะฮะ
คือก็มีอยู่สองส่วนครับส่วนตอนนี้ส่วนที่หลงเชื่อเนี่ย ก็จะรู้ตัวต่อเมื่อเราโอนเงินไปแล้วเอาตัวเนี้ย มาสอบถามกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเจ้าที่ทีหลังครับว่า
อืม
เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย โอนตังไปแล้วทำไงดีซึ่งก็เลยปรากฏว่าเป็นการถูกหลอกลวงครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นความ ตัดสินใจที่ถูกต้องคือว่า ยังไม่หลงเชื่อครับถามตำรวจก่อนว่า
ครับ
กรณีมีเคสเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับผม คราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาถูกหลอก
ก็เลยมีทั้งส่วนที่หลงเชื่อและไม่หลงเชื่อครับครับ
ครับ ครับ ถ้าเกิดเขาถูกหลอกแล้วอ่ะคราวนี้เขาถูกหลอกแล้วโอนเงินไปแล้วสอบถามจากคนที่เกี่ยวข้องรู้แล้วแหละว่าอันเนี้ยเราถูกหลอกไม่ใช่การโอนเงินไปจริงๆนะฮะแต่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเอาเงินไป
ครับ ครับ
เราจะเริ่มแจ้งความดำเนินคดีอย่างไรได้บ้างถ้าเกิดเป็นชาวบ้านเป็นคุณผู้ชมที่เขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับจะเริ่มขั้นตอนกระบวนการนี้อย่างไรได้บ้างอยากให้ท่านได้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับหลังจากที่เราหลงเชื่อหรือว่าถูกหลอกนะครับ ก็ให้รวบรวมหลักฐานนะครับ การแคปหน้าจอโทรศัพท์นะครับ จดจำหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้ามานะครับ รวมถึงบัญชีเลขบัญชีนะครับที่โอนเข้าไปนะครับถ้าโอนเงินผ่านมือถือเนี่ยก็ แคปสลิปไว้นะครับ ถ้าโอนเงินด้วยเงินสดก็เก็บสลิปเงินไว้นะครับแล้วก็รีบมาแจ้งตำรวจ ในพื้นที่ที่ท่านอยู่เลยครับ
อืม
เนื่องจากตอนนี้ทางตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มีการวางระบบในการรับแจ้งเหตุไว้ทุกโรงพักครับ
ครับผม
แม้จะไม่ใช่ท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็แจ้งได้ทุกโรงพักครับเดี๋ยวจะมีการประสานงาน
อ๋อ
เพื่อที่จะให้มีการส่งเรื่องไปที่ร้อยเวรที่รับผิดชอบในเขตหน้าสอบสวนอีกทีครับ
ครับผม ท่านครับอย่างตอนนี้เนี่ยเองเนี่ยที่อย่างท่านบอกไว้นะครับว่ามีประชาชนเนี่ยมาแจ้งความในไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกหรือพื้นที่อื่นๆในประเทศไทยของเราเนี่ยเยอะแยะมากเลยคราวนี้เองเนี่ยในกรณีแบบนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะได้เงินคืนไหมฮะหรือว่า แจ้งความไว้แล้วขั้นตอนการดำเนินการจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ตอนนี้เราก็ เริ่มมีกระบวนการทำงานร่วมกับทางส่วนกลางนะฮะก็พยายามไล่บัญชีกันให้ถึงที่สุดนะฮะให้ปลายทางจนทั้ง ถ้าเราทำงานหรือว่าทางได้เอกสารจากทางธนาคารที่รวดเร็วเนี่ย เราก็สามารถตามอายัดเงินได้ทันครับ
อืม
ก็ตรงนี้ก็ได้ส่งเรื่องไปที่ศาลที่จะให้มีการคืนให้กับผู้เสียหายครับตรงนี้ครับ
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาคือว่า
ครับ
ระบบเงินน่ะจะไหลออกค่อนข้างเร็วมากครับ
ครับครับ
แต่ทางหลักฐานที่เราต้องดำเนินการเนี่ย ก็ต้องเป็นการประสานงานกับหน่วยของธนาคารนะฮะเรื่อง statement ต่างๆเพื่อประกอบในสำนวนการสอบสวนเนี่ยซึ่งตรงนี้จะค่อนข้างที่จะได้ช้าหน่อยนะฮะต้องเข้าใจตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ
ครับผม
ว่าเอกสารที่เรามา ดำเนินคดีเพื่อจะขยายต่อไป บัญชีโอน1 2 3 4 5เนี่ย จะค่อนข้างช้าทำให้บางทีมันจะไม่ทันต่อ การเงินที่ไหลออกไปนอกประเทศครับ
ครับผมท่านครับอย่างนี้
แต่ถ้าเราได้ข้อมูลมาเร็วเนี่ยเราอายัดได้เร็วก็สามารถที่จะ
ครับ
คืนเงินกับพี่น้องประชาชนได้ทันทีครับ
อืม ครับผม
ได้เร็วขึ้นครับ
ครับท่านครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประชาชนที่ถูกหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์จำนวนเงินจำนวนความเสียหายที่เขาเสียไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างครับท่าน
ตรงนี้มีหลายจำนวนครับบางเคสก็หลักพันหลักหมื่นครับหลักแสนก็มีครับ
อืม ครับ
ครับ
ครับผมคราวนี้เองเนี่ยแน่นอนครับว่าในการหลอกการโอนเงินเนี่ยบัญชีที่โอนก็เป็นบัญชีธนาคารในประเทศไทย ถึงแม้ว่าตัวแก๊งเนี่ยจะอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับท่านแต่บัญชีที่โอนคือเป็นบัญชีในประเทศนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เองเนี่ยมันก็จะเข้ากับกรณีในเรื่องของการที่เราเคยจับได้ก่อนหน้านี้การจ้างเปิดบัญชีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับครับ
อยากให้ท่านได้ฝาก
ตรงนี้เราก็ออกหมายจับครับ
ครับได้ฝากถึงประชาชนหน่อยกับความผิดในเรื่องของการจ้างเปิดบัญชีถ้าเกิดใครเป็นชาวบ้านอยู่เนี่ยมีใครว่าเอ้ยไปเปิดบัญชีให้ฉันหน่อยแต่เป็นชื่อคุณนะแต่เอาบัญชีมาให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ความผิดในเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ครับในส่วนของการ จ้างในการที่จะเปิดบัญชีให้หรือว่า ได้ค่าตอบแทนจากการเปิดบัญชีครั้งละพันสองพันบ้างตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งทางกฎหมายเองก็เป็นความผิดนะครับในส่วนของการสนับสนุนนะฮะการทำความผิด ในการฉ้อโกงตรงนี้นะครับว่าเป็นการหลอกลวงตรงนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมา ทางตำรวจเองก็มีการออกหมายจับไว้หลายรายมากนะครับตอน
อืม
นี้ครับ
ครับผมก็ต้องเตือนภัยกับชาวบ้านไว้ด้วยนะฮะอย่าเห็นแก่เงินแค่พันสองพันในการเปิดบัญชีเพราะว่าความผิดหนึ่งละก็คือเป็นตัวบุคคลคนนั้นเองเลยก็คือตัวท่านเนี่ยแหละที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเองนะฮะถึงท่านก็จะอ้างไม่ได้ด้วยนะว่าท่านไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คือเป็นชื่อของท่านเพราะว่าในการเปิดบัญชีเนี่ยบางทีต้องใช้ทั้งลายมือลายนิ้วมือแล้วก็ตัวท่านเองไปที่ธนาคารใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นความผิดที่เกิดขึ้นได้นะครับท่านครับณตอนนี้เองเนี่ย การจับกลุ่มนะครับในส่วนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ณตอนนี้ครับเป็นอย่างไรบ้างครับเราสามารถเริ่มจับกลุ่มได้มากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็มีการจับกุม มากขึ้นนะฮะเพราะว่าจากสังเกตเห็นข่าวว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็ มีชุดปฏิบัติการนะครับของ ส่วนกลางเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกับพื้นที่นะครับในการขยายผลตรงนี้ครับ
ครับผม
ล่าสุดก็ได้ไปจับบริเวณแถวเขตปอยเปตก็ได้มาชุดหนึ่งนะฮะตรงนี้
ครับ
ก็ผมเชื่อว่า ช่วงนี้ก็น่าจะมีการจับกุม ได้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ คราวนี้เองเนี่ยประชาชนและคุณผู้ชมเองเนี่ยนะครับที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเนี่ยเขาก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับอยากให้ท่านเนี่ยได้แนะนำช่องทางการแจ้งเบาะแสสำหรับคุณผู้ชมและก็ประชาชนทั่วไปหน่อยครับ
ครับ ครับ ครับในส่วนแรกนะก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ก็พยายามถ้าเกิดมีโทรศัพท์นะครับเข้ามาข่มขู่เนี่ยอันดับแรกเราก็ ไม่ต้องตกใจครับ อันที่สองก็ไม่เชื่อครับ อันที่สามไม่โอนครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ทราบนะตรงนี้ก็เป็น3ม3ไม่1ควรนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเกิด ทางพี่น้องประชาชนคนไหนที่หลงเชื่อไปแล้วนะฮะเกิดความเสียหายเนี่ย ก็สามารถแจ้ง กับโรงพักนะครับได้ทุกที่เลยครับ ที่ตั้งอยู่นะฮะหรือว่าแจ้งไปที่ทาง1599นะฮะของส่วนกลางได้ครับจะมีการประสานงานมาทางท้องที่ที่เกิดเหตุครับ
ครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านมากเลยครับที่มาให้ข้อมูลกับรายการของเรานะครับจะได้เป็นช่องทางหนึ่งนะที่ให้คุณผู้ชมให้ประชาชนเนี่ยได้สามารถแจ้งเบาะแสไปกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันได้ขอบคุณท่านมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับนี่ครับ
ครับผมก็เห็นแล้วนะฮะว่าการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ณปัจจุบันเนี่ยเขามีวิวัฒนาการมีขั้นตอนมีกระบวนการที่โอ้โหทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อได้มากยิ่งขึ้นอย่างเมื่อตอนที่ช่วงของผอ.กสทช.นะได้บอกกับเราไว้เนี่ยนะครับว่า บางทีเบอร์ที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเบอร์คอลเซ็นเตอร์ของหน่วยงานภาครัฐนั้นๆนะฮะอันนี้คือเขามีการโทรมาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็แสดงเบอร์แบบนั้นขึ้นมาคราวนี้เองณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ท่านผู้กำกับสภ.เมืองพิษณุโลกได้บอกกับเราเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า มันมีวิธีที่แนบเนียนกว่านั้นอีกนะฮะเพราะบางทีเนี่ยเหยื่อไม่เชื่อแต่โทรมาอย่างเดียวเนี่ยฟังแต่เสียงไม่เชื่อแล้วคราวนี้เนี่ยทางผู้หลอกลวงเนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวเข้ากลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ดูไลฟ์สดวิดีโอคอลได้เลยนะฮะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับพอวิดีโอคอลเปิดกล้องมาเนี่ยปรากฏว่าอ้าวเห็นว่าข้างในกล้องนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งชุดตำรวจจริงๆเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นจริงๆอยู่ในบรรยากาศที่ทุกอย่างใช่ทั้งหมดเลยนี่แหละฮะนี่คือเป็นวิวัฒนาการนะครับที่ทำให้เหยื่อหลงเชื่อเพราะฉะนั้นเองสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ต้องย้ำขั้นตอนไว้กับ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะว่าอันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดท่านโดนแบบนี้ท่านต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าไม่มีหน่วยงานไหนของทั้งภาครัฐภาคเอกชนที่จะให้ท่านนะครับ ทำธุรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์แบบโอนเงินต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับถ้าเกิดยิ่งภาครัฐเนี่ยเขาจะเชิญท่านไปที่หน่วยงานของเขาก่อนนะครับเพื่อไปหาเจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าหน้าที่ชี้แจงขั้นตอนต่างๆถ้าเกิดจะมีการเสียค่าปรับจะมีการโอนเงินต่างๆเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับต้องมีเอกสารมีหลักฐานให้เซ็นให้เพียบพร้อมนะฮะไม่ใช่วิธีการแบบนี้นะครับหรือเป็นหน่วยงานเอกชน เองนะครับถ้าเกิดบอกว่าท่านได้เป็นผู้โชคดีได้เงินรางวัลเท่านี้แต่ท่านต้องโอนเงินไปก่อนนะครับอันนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า เขาต้องมีเอกสารหลักฐานให้ท่านนะฮะต้องไปรับเงินถึงที่นะครับหรือจะมีการโอนเงินเพื่อเสียภาษีก่อนเนี่ยก็ต้องมีเลขกำกับภาษีใบกำกับภาษีให้ท่านด้วยนะครับนี่คือขั้นตอนง่ายๆที่ท่านต้องพึงระลึกไว้เสมอไว้ตลอดเลยนะครับอย่าตกใจนะฮะและก็ที่สำคัญอย่าโอนเงินเด็ดขาดให้บอกเขาไปเลยครับว่าเดี๋ยวจะขอไปชำระเงินที่หน่วยงานด้วยตนเอง